ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวไมฟานีนะคะเป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมมัสยิดสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามของโรงเรียน SONGKHLAPHATTANAPANYA ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางของทางศาสนาและก็หลักปฏิบัติทั้งห้าประการที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะซึ่ง
แล้วก็นับถือศาสนาพุทธควบคู่กันไปนะคะพร้อมๆกันนะคะ เอ่อเป็นการ อยู่ร่วมกันนะคะต่างเชื้อชาติต่างศาสนา นะคะ
รักอัลลอฮ์จงกล่าวตักบีร หากพวกเรารักอัลลอฮ์จงกล่าวตักบีร หากพวกเรารักอัลลอฮ์และอยากจะเข้าสวรรค์รอบีอุลอาวะลรอบีอุลอาคิร ญะมาดิลอาวะล ญะมาดิลอาคิร รจับ ชะบานรอมฎอน ชาวาลซุลกออิดะ ซุลฮิจญะ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ
Alhamdulillah.
ไซยิดีนา มุฮัมมัดอัลลอฮุมมะ ศ็อลลิอะลา ซัยยิดีนา